วิทยาจะจบยัง
ส่วนนี้ ริคาโดเฮาส์แมน
อ่าใช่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 
This is where we're going.
ผมไม่เคยเรียน
Oh yeah, it's here, right? Star.
Yes.
Star Auditorium.
ใช่ป่ะ ถูกป่ะ
I took it last year, yes.
เพื่อนจำได้อยู่
ครับ
It's the class there, so
จะเงียบ
But if you want to take a
เดี๋ยวบอกว่า we'll be quiet ตอนนี้ก็ยังมีคลาสอยู่ผมจะเงียบหน่อยที่นี่ส่วนใหญ่คนข้างนอกเข้าได้แต่ก่อนผมก็เอาเพื่อนออกมา
ห้องเดิมห้องเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างเรื่องนี้ก็ยัง ก็คือสั้นๆเขา argue เขาเป็น รัฐมนตรี เศรษฐกิจอะไรประมาณนี้เนาะ
Planning.
planning ของ economic planning ของ
Venezuela.
เวเนซุเอลา Houseman เหรอ
เวเนซุเอลา บอกว่ายิ่งธุรกิจ complex น้อยเท่าไหร่ ยิ่งเสี่ยงมากเท่านั้น ยิ่งมี monopoly เท่านั้นเขาก็จะเอาแต่ละประเทศมาดูว่ามันมีเว็บว่า complexity ของเศรษฐกิจขนาดไหน ยิ่ง complex มากก็ยิ่งเลียนแบบได้ยาก ยิ่ง differentiate ได้ยาก ถ้าเกิดมีน้อย โฟกัสแค่ ธุรกิจอย่างพวกน้ำมันอย่างไรปูนซีเมนต์อย่างบ้านเรา ก็คือจะทำให้มันทั้ง poor unequal แล้วก็ volatile เพราะว่า พอราคา commodity ขึ้นหนึ่งลงทีหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้น เขาไปที่เคก็คือบอกว่าเศรษฐกิจต้องจำเป็นต้องมีความซับซ้อน ก็จะมีรูปเว็บเป็นแบบ trade linkages ของแต่ละรวมถึงประเทศไทยด้วยเขาก็จะแสดงให้เห็นว่ายิ่ง complex เท่าไหร่เนี่ย ยิ่ง diversify เท่านั้น ไม่ complex เท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ diversify แล้วก็ risky เท่านั้น ต้องถามรุ่นเขาเพิ่งเรียนปี แรก
You have very good memory.
ใช่ป่ะ
Yes. Monkey jumping from trees.
อืม คือ Houseman กับ Porter นี่เขาไม่ถูกกันนะ
Belfer Center.
Different idea, yeah.
So I think they only started
Yeah, they don't get along, actually.
2010.
They like different theory of how development
There's some famous forum events you see along
should work.
actually there. So I think the Belfer for the past 10 years has been voted
Oh, that is so funny.
number one university average, I think,
You can see.
in the world. There's some really famous,
นี่ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้
yeah,
ที่ผมอยู่เนี่ย ว่าอันนี้มันใหม่แล้วนี่
เขาเพิ่งมาอีกรอบแล้วเขาเพิ่ง
มาอีกรอบ
Deng Xiaoping.
มาอีกรอบ
Oh no, the Ezra Vogel.
อ๋อแต่บานคีมูนนี่คือเลิกแล้วไม่ได้เป็น secretary นั่นแล้วแต่เขาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้เป็นเลขา UN แล้วตอนที่มาตอนนั้นมันต้อง2008 2009 2010กลับมาใหม่แล้วก็โจเซฟนาคนนี้ก็คือคนที่คิดคำว่าอำนาจอ่อน soft power กับ hard power นั่นว่า อำนาจอ่อนก็คือการที่ทำให้คนทำตามได้โดยที่ไม่ต้อง sanction ไม่ต้องใช้อาวุธ เป็นดึงไม่ใช่ดัน ไม่ใช่แค่แบบหนังหรือโฆษณาอย่างที่ เมืองไทยชอบใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
Some particularly famous ones like Gorbachev and then
ดูเยอะ
2010น่าจะเป็นรุ่นที่
นี่มิเกลกอร์บาชอฟ
Those rooms is dead, but it's okay.
อีฮุดบารา
ที่นี่จริงๆถ้าพูดกันเนี่ย เท่าที่ตามมาดูก็ มาเทียบกับสมมติมหาลัยไทยเนาะ ที่บอกว่ามหาลัยควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้มีอิสระในการแสดงออกที่นี่ก็ ปกติแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมแต่เรื่องอุยกูร์เรื่องโรฮิงญาก็มีที่นี่เยอะที่เบมีแต่ตอนหลังๆเรื่องเกี่ยวกับ
Yeah.
ปาเลสไตน์ มีที่อาจจะพอพูดอยู่เหมือนกันแต่ก็เห็นว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกัน
Oh, Ash Carter.
Yes, Ash นี่เป็นคนที่เก่งมากแต่ว่าหัวใจวาย <laughs> เป็น one of the best, I think. เป็น astrophysicist but turn policy maker ครับแต่ว่าเสียชีวิตไปละ
Arguably the best.
And then Graham's famous book,
Yep.
Favorite Destined for War.
ถ้าใครเรียน IR อันนี้คือสุดละ
Samantha Power นี่ก็สุดๆผู้หญิง
Commercial
Samantha Power นี่เคยมาเมืองไทยไหมไม่
น่าจะเคยครับอยู่ อันนี้คือถิ่นผมเลยครับ
ทำไม
IGA International
อ๋อเหรอ
นี่
I think
IGA.
We're going to head over to the student lounge.
Okay.
Okay.
Alright,
Oh yes, student lounge.
that's new. These are
<laughs> Oh, it's not the second floor of oh, okay.
It's totally new. So
No, it's new, yeah.
the numbers are in about 2015, 2017. The school started a capital raising program.
Right.
They raised $580 million from actually mostly non-alumni.
Right. From alumni?
Mostly non-alumni, interestingly enough.
Not alumni. Yeah.
And then they spent about 129 mil on building on the
Right.
infrastructure for this place.
Hello, Professor Miller.
Hello.
How are you?
I was a student here at IGA <laughs> in 2013, 2011.
Oh, okay, good. Welcome back.
And
Good to see you.
a HKS alum,
Hi, Stephen. Ah, nice to see you.
Prime Ministerial candidate for Thailand. So it's really good
Oh, fantastic. Very good.
to be back here.
Yes, my son lives in Kuala Lumpur and he spends a lot of time in Thailand. So
Of course,
Wow, okay.
neighbors.
Bangkok, one of his favorite places.
What does he do in
Kuala Lumpur.
Malaysia?
He's working remotely for an American company.
I see.
Wow, okay.
Globalized world, right?
Yeah, exactly.
<laughs> Take care, Professor. It's good to see you.
Eventually, I hope to be published in International Security. <laughs>
Okay, well, watch for your submission.
Yeah, thank you. ถ้าใครได้เคยเห็น
126 mil in renovations, and they added about 38% more
เรียน IR มันก็จะมีหนังสือชื่อ Journal ชื่อ International Security เมื่อกี้ เป็น editor ครับ
area basically. So the Wexner is new, the student lounge that we're going to is new.
Okay. So as a preamble to you guys, when I was here, there was always a mock.
That's fine.
Sorry, there was always a mock from the business school. <laughs> Like we would have debates or squash matches between HBS and HKS, and they would mock us for our facility. <laughs> So this is it's a preamble. Let's see if
They still do.
we have some arguments against them.